เป็นที่สถิตอยู่นั่นเองดังนั้นจึงเป็นที่มาของการทำบายสี นะครับในการถวายนะครับบายสีก็ถูกร้อยเรียงจากใบตองดอกดาวเรืองดอกนะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณสิบลูกนะน่าจะประมาณสิบลูกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะประมาณสิบลูกสิบเอ็ดลูกเองนะครับ
อันนี้มะพร้าวแม่แม่นบ่คุณแม่
อ่ะ นี่ฮะมะพร้าวนี่เลยลูกละหนึ่งร้อยครับเจโอ
เชิญครับ
ลูกละน้ำเนี่ยเขาจะขึ้นไปอยู่บนลูกได้
เป็นพิธีได้เลยนะครับท่านที่เพิ่งมาครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ
ถ่ายเสร็จแล้วออกไปจะถ่าย
มะพร้าวเหลือหกลูกสุดท้ายครับหกลูกสุดท้าย ครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็จะ ได้เข้าสู่พิธีการนะครับซึ่ง วันนี้นะครับท่านบาบาโกเฮสวามิจีศิวนาดานะครับท่านเองก็ตั้งใจอย่างมากตลอดระยะปีห้าสี่
ครับ
ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับช่วงเดือนพฤศจิกาปีห้าสี่ ปีห้าห้าก็ดำเนินการสร้างมาเรื่อยๆนะครับก็คิดดูว่าปีนี้ปีเท่าไหร่หกห้า
ห้าครับ
นะครับเดือนพฤศจิกาปีนี้เดือนพฤศจิกาปีนี้ก็ แม่มายุรีคุณแม่น้องปอนมาปีไหนเอ่ย คุณแม่มายุรีอยู่ไหม <laughs> สัมภาษณ์นิดนึง
ห้าห้า
ปีห้าห้าแม่มายุรีมาที่นี่สิบปีแล้ว สิบปีแล้วแม่มายุรีมาที่พันแท้ นะฮะนั่นเป็นแฟนพันแท้นะครับอยู่กับเทวาลัยมาสิบปีคุณโอปอลนี่ปีที่สิบเอ็ด <laughs> คุณโอปอลนี่ตั้งแต่ มีใครอีกคุณโอปอล ที่อยู่ตรงนี้รุ่นรุ่นแรกๆฮะ บาบากับบิ๊ก <laughs> ผมก็ผมก็ปีที่สิบเอ็ดนะนะครับอ่า นะครับพี่ตังมาปีไหนพี่ตัง ปีที่เจ็ดแล้วนะ เคี้ยวหมากไม่ทันแหลกผ่านไปเจ็ดปีแล้ว <laughs> นะพี่ตังนะอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีเห็นไหมพี่ตังก็ถือว่าเป็น พี่พี่อ้อมมามาอยู่ที่กี่ปีแล้ว หกปีนี้ป๊าดแป๊บเดียวแหม เออหกปีแล้วโอ้โหนะเนี่ยนี่ฮะคือแรงศรัทธาคนที่อยู่ที่นี่มาเนี่ยอยู่ด้วยใจอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความผูกพันนะครับมีความรักมีความผูกพันนะครับอยู่ที่นี่มานะครับห้าปีหกปีสิบปีนะครับ กี่ปี ห้าปีหนีไปไหนอยู่ปีนึง ไปไปมาอยู่ปีนึงนะครับถูกหวยแล้วหนีคนนี้บอกเลยถูกหวยอยู่เทวาลัยเป็นแสนหนีหนีออกจากเทวาลัยสุดท้ายท้ายสุดกลับมาคือเก่าเนี่ยเห็นไหมนะฮะสีขึ้นเลยฮะเฉพาะใบสีขึ้นเลยไม่ไม่ส่วนผลไม้เดี๋ยวรอ เอาเฉพาะใบสีขึ้นแต่หมายถึงว่าผลไม้เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาทีหลังนะครับได้บูชาขึ้นทั้งหมดเหลือหกชุดนะผลพวงมาลัยนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรับงาน <laughs> เดี๋ยวรับงานคู่กับพี่บิ๊ก <laughs> นะครับอ่านะครับก็ ถือว่าเป็นคู่หูดูโอพิธีกรในอนาคตแล้วกันนะครับฝากนะติดตามน้องปอนด้วยลูกชายแม่มายุรีนะครับ ซึ่งคุณปวีณานะครับก็เป็นผู้ที่มีแรงศรัทธานะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเพราะว่าองค์พระพิฆเนศองค์ปัญจมุขนี้ ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะถวายได้ไม่ว่าจะ คือต้องเป็นผู้ที่มีบุญถึงพร้อมนะครับมีบารมีถึงพร้อมถึงจะสามารถอัญเชิญบารมีองค์พระพิฆเนศองค์ปัญจมุขสถิตสถาพรอยู่ณบริเวณ ลานบูชาไฟแห่งนี้แล้วตำแหน่ง ดีมากๆเพราะตามหลักในการจัดวางจัดตั้งองค์ปัญจมุขนั้น ซึ่งถือว่าเป็นปางเปิดโลกต้องหันหน้าทางทิศตะวันออกเท่านั้นเพื่อรับแสงสุริยาในตอนเช้าแสงสุริยาหรือแสงจากองค์สุริยเทพจะ ส่งพลังมาที่องค์ปัญจมุขเพื่อที่จะประทานพรให้กับสาธุชนทุกท่าน นับต่อจากนี้นะครับคนที่มาสักการะบูชา
โอ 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 ดามหากายา สุริยาโกติสัมมาปภา นิลวิกนัมกุรุเมเดวา สารวกายเยชูสารวดา ติ องค์พระพิฆเนศ ปางปัญจมุข องค์คเนชาคณปติ องค์ที่เจ็ดสิบสาม ที่ อัญเชิญพระองค์เสด็จสถิตสถาพรณ มหาเทวไรศิวะมหาเทพ ในราตรีนี้ สวามีศิวนันดาบาบาโกเฮ ขอกราบแทบเบื้องยุคลบาท แห่งองค์มหาคณปติ วันนี้นับเป็นสุภฤกษ์ เบิกดิถี เป็นมหามงคลยิ่ง ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ได้เป็นนิมิตหมายอันมงคล ที่พระองค์จะได้สถาพรณมหาเทวาลัยแห่งนี้ โดยเจ้าภาพคุณปวีนาแก้วพัฒน์ ที่ได้น้อมถวาย องค์มหาคณปติ จริงๆแล้ว คุณปวีนาแก้วพัฒน์ ก็มีเบื้องหลังนะเฮียเปียกเราก็ไม่ได้เอ่ยนามท่านเลยนะก็อดที่จะให้ เอ่ยนามไม่ได้นะก็ขอประทานอภัยเรียกแต่เฮียเปียกเฮียเปียกก็ไม่ได้เอ่อเรียกชื่อจริงเมื่อกี้ให้เด็กไปจดชื่อมาก็จดไว้เฮียเปียก <laughs> เด็กไม่ไม่เก่ง <laughs> ไม่จดชื่อจริงจดไม่เฮียเปียกก็เลยต้องใช้คำว่าเฮียเปียกขอประทานอภัยนะผู้ที่อยู่เบื้องหลังและผู้ที่ไม่เคยออกหน้าในการทำบุญเลยนะผู้ปิดทองหลังพระจริงๆนะเนี่ยสมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่เคยบอกว่า ถ้าไม่ปิดทองหลังพระ แล้วพระจะสวยทั้งองค์ได้อย่างไร นี่คือผมเมื่อกี้ก็นั่งนึกถึงว่าท่านเป็นต้องขอนะขอบใจ นะสำหรับพานขนมหวานนะวันนี้ก็เมื่อวานเมื่อวานก่อนนี้มานั่งดูเขาหลายหลายคนที่อยู่ที่นี่ ก็นั่งดูว่าทำงานกัน ได้รับพลังขององค์คณปติที่จริงพระองค์เสด็จมาหลายวันแล้ว ก็ได้รับพลังพระองค์บอกว่า เรายังไม่มีขนมหวานเลยเพราะ ก็ไม่ได้เตรียมขนมหวานเพราะว่ามีแต่เตรียมแต่เรื่องผลหมากรากไม้ นะก็หาขนมหวานและก็หาเจ้าภาพที่จะมาน้อมถวายพระองค์ เพราะในตำนานได้เคยกล่าวไว้ว่า ใครก็ตาม ที่ได้ถวายขนมหวาน แด่พระพิฆเนศที่เป็นมื้อแรกในการถวายหนูหนูช่วยช่วยรับอาจารย์หน่อยเตรียมเตรียมเก้าอี้ให้หน่อยองค์พระพิฆเนศ นะครับผู้นั้นจะได้รับพรอันประเสริฐสูงสุดไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภผู้ที่ถวายขนมหวานพานแรกในการสถาปนาสมโภชองค์มหาคณปติ ผู้นั้นจะได้รับพรอันประเสริฐสูงสุด วันนี้มีผู้ถวายก็คือน้องกุ๊กและน้องดาวนะครับต้อง <laughs> อันนี้ก็ไม่ให้ชื่อจริงบาบานะครับ <laughs> เพราะคนคนจดชื่อก็ไม่ได้ชื่อจริงบาบา
คุณเรนุกาใช่ไหมครับ
คุณอะไรนะเดี๋ยวต้อง
คุณคุณเรนุกา
อ่านะครับอ่านให้บาบาหน่อยอ่านให้บาบาหน่อย
ครับ
เรนุกาใช่ไหม
เรนุกาวิเศษนันท์แล้วก็คุณนพพลสิริรัฐกิจนะครับเจโอ
ครับซึ่งยังเป็นเด็กๆอยู่นะทั้งหลายได้มาน้อมนำอัญเชิญพยานแห่งองค์มหาคณปติ ขออัญเชิญพระมหาบารมีแห่งพระองค์ ประทับยังมหาเทวไรแห่งนี้ เมื่อพระองค์เสด็จสถิตสถาพรแล้วขอพระองค์ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐสูงสุดและรับเครื่องบรรณาการเครื่องราชบรรณาการพร้อมขนมหวานที่พระองค์ทรงโปรดปรานณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า โอ ม เนชายนมหะ โอมสีคเนชายนมหะ
ในวันนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีมะพร้าวนะครับ อ่ามายืนด้านหลังนะครับด้านหลังอาองค์พระพิฆเนศได้เลยนะครับเดินมาด้านหลังเลย อ่าลิงครูช่วยจัดระเบียบนิดนึงแล้วเราก็ค่อยเดินเข้ามาทุบก็ได้นะครับ นะครับ บาบากล่าวนำเลยนะครับผม ทุบก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยทยอยทุบก็ได้นะครับ
ไม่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 ได้ทุบเลยทีเดียวพร้อมกันเลย
คือ
ต้องต้องพร้อมกันเลยไปน้ำมะพร้าวนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยเรียบเรียงหน่อยนะครับการทุบน้ำมะพร้าวนั้นเป็นการล้างธรณีเพราะที่เคยบอกแล้วว่าพระพิฆเนศองค์ปัญจมุของค์ที่เจ็ดสิบสามจะได้เสด็จสถาพรณดินแดนแห่งนี้บัดนี้
ครับ
คลื่นพลังแห่งพระองค์จะลงมาจากพรหมโลกอันสูงสุดเพื่อที่จะมาเป่า มาโปรดหมู่มวลมนุษย์ที่ มีความทุกข์ให้ก้าวร่วงแห่งทุกข์นั้นขอมหาบารมีแห่งพระองค์ได้ทรงโปรดเสด็จได้ทรงส่งคลื่นพลังแห่งจิตพระองค์ลงเสด็จณ เทวรูปแห่งพระองค์บัดนี้เราข้าบาทพร้อมทั้งฮาริโอมทั้งหลาย พร้อมแล้วที่จะล้างแผ่นดินนี้เพื่อการรับเสด็จแห่งพระองค์ขอแผ่นดินนี้ขอแม่ธรณีโปรดถูกชำระล้างด้วยมะพร้าวที่เราลูกหลานฮาริโอมทั้งหลายได้น้อมนำถวายในราตรีนี้ขอแผ่นดินนี้โปรดสะอาดด้วยน้ำมะพร้าวและขออัญเชิญมหาบารมีแห่งองค์มหาคณปติองค์ปัญจมุของค์ที่เจ็ดสิบสามเสด็จลงเสด็จลงเสด็จลงสถิตณเทวรูปณบัดนี้เถิดโอ้ ทุบเลยครับทุบเลยทุบเลยครับสาธุโอมโอมมหาบารมีโอมมหาเทวกาสิทธิโอกายสัตวะโอมาภูมาเทวะสัตวะมหาบารมีแห่งองค์